เอาล่ะ วันนี้จะมาเล่าว่าการเป็นเด็กการแสดงมศว เขาเรียนอะไรกัน ตอนปี สองพัน นู่นณวันนั้นเนี่ยบอกตรงว่าในประเทศไทยเนี่ยนะสาขานี้เป็นสาขาที่คนรู้จักน้อยมาก จะต้องเป็นคนที่อยากจะทำอะไรสักอย่างในวงการหรือว่าแบบเป็นนักแสดงแบบต้องมุ่งมากจริงๆอ่ะถึงจะรู้ว่าว่ามีสิ่งนี้อยู่ในประเทศนี้นะคะ แล้วก็ที่มศวเนี่ยเป็นที่แรกเลยที่เขาเปิดออดิชั่นคำว่าเปิดออดิชั่นคือการสอบปฏิบัติ ปีที่ครูรี่สอบปี สองพัน เนี่ยเป็นปีที่สามเท่านั้นเองที่มีการออดิชั่นในประเทศ แล้วก็งงเขาจะสอบอะไร เพราะว่ามันเป็นการสอบตรงด้วยค่ะ เป็นการสอบแยกออกจากการสอบ entrance ปกติ เอ๊ะ รู้จักกันหรือเปล่า entrance
การสอบ Entrance คือระบบการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นระบบที่ใช้มาในอดีต และปัจจุบันได้ถูกพัฒนาและปรับเปลี่ยนมาเป็นระบบ ที ซี เอ เอส หรือระบบการคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา
ก็คือเท่ากับ admission ของเธอนั่นแหละ ที แคส อะไรของเธอนั่นแหละนะคะแต่ว่าเป็นการสอบตรงนะวันนี้เขาเรียก ที แคส รอบสอง เอ๊ะเกิดทันรู้ เรียกถูก ก็สอบตรงมีวิชาเฉพาะด้านศิลปะการแสดง โอ้ยเธอเอ๋ย ไม่มีที่ติวจ้ะ ก็คือครูลี่ใช้วิธีอะไร เดินเข้าไปที่ใต้ตึกศิลปกรรมนั่นแหละ แล้วพวกพี่เขานั่งแฮงเอาท์กันอยู่ใต้ตึกอะเดินทะเลอทะล่าไปอย่างนั้นเลย แล้วก็ไปถามเลยว่าพี่คะหนูจะสอบเข้าสาขานี้ หนูควรจะต้องเตรียมตัวยังไง หนูควรจะต้องไปหาหนังสืออันไหนมาอ่านอย่างเงี้ย พี่ก็ยังแบบไม่รู้จะแนะนำยังไง เพราะวันนั้นหนังสือก็น้อยมาก พี่ก็แนะนำหนังสือเอ่อศิลปะของการแสดงละครสมัยใหม่ของครูสดใสพันธุมโกมลหนึ่งเล่ม แล้วก็งานฉากละครของอาจารย์สุไรมานอีกหนึ่งเล่มจบ วันนั้นมีหนังสืออยู่แค่นั้นนะคะก็อ่านจากเล่มนั้น โดยส่วนตัวครูรี่เนี่ยเป็นพวกมุ่งไง เป็นพวกมุ่งก็หาทำกิจกรรมนอกโรงเรียน แล้วก็ไปรู้จักกับคณะละครมรดกใหม่ ของครูช่างชนประคันจันเรือง ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วตอนนี้ด้านศิลปะการแสดงนะคะ ที่นั่นก็ก็ทำละครเวทีโรงละครขนาดเล็ก วันนั้นโรงละครยังอยู่ที่ตึกช้างอยู่เลย แต่วันนี้ครูขยายผลเปิดเป็นบ้านเรียนมรดกใหม่อยู่แถวแถวปทุมธานีแล้ว ใช้ศิลปะการแสดงทุกแขนงเลย ดนตรีอ่านาฏศิลป์นะคะ ลำไทยการแสดงเนี่ยสอนเด็กๆนะคะ ซึ่งอยู่ในวัยมัธยม กลับมาก็คือส่วนตัวรู้อยู่แล้ว มีประสบการณ์มาก่อนในช่วงม.ปลาย เพราะว่าไปค่ายปิดเทอม Actor Junior ของคณะละครมรดกใหม่เนี่ยแหละ และทำให้ได้ขยายผล ได้ร่วมงานเทศกาลละครกับพวกพี่ๆนะคะ แล้วก็ได้ร่วมไปดูอ่ะไปดูละครเวทีอยู่บ่อยๆ ก่อนที่จะเริ่มตัดสินใจสมัครเรียน ดังนั้นสำหรับทุกๆคนณวันนี้นะละครเวที ขนาดเล็กนะคะในโรงละครขนาดเล็กขยายตัวเพิ่มขึ้นมากก็ต้องชื่นชมน้องๆรุ่นใหม่ๆเพิ่งจบมาในห้วงระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะคะน้องๆก็มีความหวังความฝันพลังของหนุ่มสาวในการสร้าง production ละครเวทีส่งผลให้แก๊งมัธยมปลายหรือแก๊งมัธยมที่สนใจด้านนี้ไปหาดูเถอะไปดูก่อนไปดูให้เห็นก่อนว่าเป็นยังไงดูให้เยอะจะได้เลือกได้เพราะว่าละครเวทีมันไม่ได้มีแต่โรงละครขนาดใหญ่อ่าอย่างเดียวนะคะหลายคนก็รู้จักใช่ไหมกล่าวถึงก็คือรัชดาลัยเธียเตอร์อันนี้ถือว่าเป็นโรงละครขนาดใหญ่เป็น production ขนาดใหญ่ของละครเวทีในประเทศไทยเขาก็มีคุณูปการมากเลยนะรัชดาลัยอ่ะในการในการ develop พัฒนาด้านศิลปะการแสดงละครเวทีละครเพลง musical เนี่ยในประเทศนี้นะคะและทำอย่างต่อเนื่องไม่เคยหยุดเลยนะก็ดูเลือกตามความชอบแต่ขอให้ไปเห็นให้มากแล้วก็ลองเอาตัวเองเข้าไปไม่ว่าจะมีออดิชั่นแคมป์ค่ายจริงๆส่วนใหญ่นะครูแอบบอกข้อสอบให้การจะแทรกตัวเข้าไปนะทุกๆมหาวิทยาลัยที่มีสาขาศิลปะการแสดงเขาจะมีการออดิชั่นนักแสดงเพื่อ production ของพี่ๆนักศึกษานั่นแหละไม่ว่าจะเป็น scene work ขนาดสั้นที่พี่เขาฝึก acting ฝึกการกำกับการแสดงหรือ production เป็นพวก Final Project ขนาดยาว Production Thesis ที่พี่เขาจะทำเต็มเรื่องทุกมอมีออดิชั่นหมดขอให้คุณเอาตัวเองเข้าไปแล้วไม่แน่ถ้าคุณได้ผ่านการคัดเลือกคุณก็ได้ได้ลองไปมีประสบการณ์เริ่มเลยลองเล่นเลยของอย่างนี้มันคือสาขานี้มันคือทักษะปฏิบัติคุณทำมามากคุณก็จะเริ่มเข้าใจตัวคุณเองมากเริ่มเห็นวิถีชีวิตว่ามันเป็นยังไงนะเวลาที่ต้องซ้อมละครมันเป็นยังไงในช่วงมัธยมอาจจะต้องพึ่งพา <laughs> คุณพ่อคุณแม่นิดนึงเพราะบางทีซ้อมช่วงเย็นหลังเลิกเรียนช่วงค่ำอะไรแบบนี้เนาะเป็นเรื่องของการเดินทางในยามค่ำคืนอะไรแบบนี้อาจจะต้องการการ support ด้านการรับส่งอะไรนิดนึงแต่ขอให้ไปลองเนาะดังนั้นก็จะทำให้เราได้รู้แหละว่าเราโอเคไหมเราชอบไหมแล้วจริงๆมีหลากหลายสไตล์ของการแสดงด้วยนะถ้าคุณได้ดูมากคุณจะเริ่มรู้ว่ามันไม่ได้มีแค่แนวที่เล่น real เล่นแบบ acting เหมือนกับชีวิตจริงอย่างเดียวมันมีสไตล์ของการละครแบบที่ใช้การเคลื่อนไหวร่างกาย physical theater ละครที่ต้องใช้หุ่นต้องใช้อุปกรณ์เชิดหุ่น puppet theater มีละครประเภทสำหรับเด็กด้วยเนื้อเรื่องสำหรับเด็กเรื่องราวน่ารักเรื่องราว simple นะคะทำเพื่อผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนก็มีนะคะหรือมีละครประยุกต์ที่ใช้กระบวนการละครทำงานในชั้นเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะก็คืออ่ะอันนี้เป็นแนะนำไปซะแล้วไม่ได้เมาส์มอยเรื่องตัวเองกลับมา ทีนี้ส่วนตัวพอสอบติดอ่ะนี่รู้อยู่แล้วว่าจะไปเรียนอะไรแต่ว่าเพื่อนส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเหมือนพวกเราที่กำลังฟังอยู่ก็คือไม่รู้หรอกเข้ามาได้แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้โดยเฉพาะวันนั้นนะปี สองพันน่ะคำว่าไม่รู้คือไม่รู้จริงๆว่าเรียนอะไรนะคะหลายคนคิดว่าเรียนนิเทศศาสตร์อุ๊ยดิฉันเอ่ยชื่อได้ไหม <laughs> รุ่นพี่ดิฉันนะคะคุณบาสณัฐวุฒิจริงๆเขาเคยเขาเคยให้ให้สัมภาษณ์แล้วแหละเขาดังนะเขาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์แบบระดับโลกไปแล้วแอบแซวแซวแซวประเด็นคือพี่เขาอยากเรียนทำหนังแต่เขาคิดว่าที่การแสดงมศวสอนทำหนังเขาก็เลยมาออดิชั่นดิฉันเป็นบุญมากด้วยดิฉันได้เห็นเขาออดิชั่นด้วยเพราะอะไรเพราะดิฉันมุ่งไงตอนมห้าดิฉันสอบเทียบดิฉันไปสอบเลยทำให้ได้เห็นรุ่นเขาเออแล้วดิฉันค่อยไปสอบในตอนตัวเองมหกอีกทีนึงมุ่งขนาดไหนคิดดูใครยังเตรียมไม่ถึงขั้นนี้นะสู้ <laughs> การแข่งขันมันสูงไงพอพี่เขามาเรียนก็ปรากฏว่าอ๋อเรียนละครเวทีตึงโป๊ะ <laughs> คือพี่เขาอยากทำหนังอะแต่กระนั้นพื้นฐานที่เรียนละครเวทีก็เป็นพื้นฐานที่เทคอนกรีตแน่นเลยสำหรับพี่บาสที่แกไปทำหนังต่อนะคะแต่ส่วนตัวแกก็ศึกษาหาความรู้ด้านการกำกับการแสดงภาพยนตร์ของแกต่อเองด้วยแต่ก็ได้พื้นฐานจากที่เรียนละครเวทีเนี่ยแหละส่วนตัวก็ได้เป็นแบบนางเอกคู่บุญในตอนเรียนนี่ขี้ฟันดองนิดนึง <laughs> โชคดีมากการที่เราทำซีนเวิร์กแล้วเรามีพี่มากำกับให้นะคะเราไม่ต้องมากังวลเรื่องการกำกับภาพบนเวทีแม้ว่าจะเป็นงานแบบฝึกหัดในการฝึกของเราอะแต่ว่าเราจะได้โฟกัสกับการทำการแสดงอย่างเดียวแล้ววันที่เราเป็นผู้กำกับเราก็จะได้โฟกัสกับงานการกำกับเพราะว่ามันคนละมุมมองทีนี้พอเข้ามาเรียนนะคะส่วนตัวก็สนุกมากเพราะว่าบรรยากาศของเพื่อนฝูงก่อนคือตอนที่เราอยู่มัธยมอ่ะเราก็จะแบบต้องประคองตัวประมาณนึงเพราะคนทั่วๆไปใช่ไหมมัธยมเนี่ยเพื่อนจะหลากหลายความสนใจเนาะเราเข้าใจตรงกันอยู่เนาะแล้วเราจะแสดงออกความ outrage ออกมามากก็แบบเราจะประหลาดเราแสดงออกความสนใจความเป็นตัวตนของเราออกมามากเราจะประหลาดเกินไปซึ่งโดยที่อยู่ที่โรงเรียนเราเราก็แตกต่างจากเพื่อนอยู่แล้วแหละแต่พอมารวมกับเพื่อนที่มศวนะนี่คือการรวมตัวตัวประหลาดเออเหมือนที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนไม่คาดคิดว่าจะมีคนประหลาดได้เท่านี้แล้วมารวมตัวกันได้เยอะขนาดนี้แล้วมันจะมันดูน่ากลัวน่ากลัวดีตอนวัยรุ่นก็รู้สึกแบบคนจะได้กลัวกลัวเป็นพวกกล้าแสดงออกแบบมากมายอะไรอย่างเงี้ยแบบที่คนอื่นไม่ได้กล้าได้ขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นก็สนุกมากค่ะส่วนตัวสี่ปีคือผ่านไปไวมากเพราะว่าเจอเพื่อนที่ที่น่ากลัวลงตัวกันดีนะคะแล้วก็คบกันเองไม่มีใครคบเราอีกแล้วอะไรประมาณนั้น <laughs> ทุกนาทีมีแต่ความสนุกนะคะแล้วก็ได้ซ้อมละครได้ทำละครหายใจเข้าหายใจออกเป็นการทำละครก็เป็นเป็นการ living a dream ของตัวเองส่วนตัวเนาะเพราะว่ามุ่งมากอย่างที่เล่าไปวิชาที่เรียนก็จริงจังมากครูเคยได้ยินหลายคนบอกว่าเลือกมาเรียนสาขาศิลปะการแสดงอะเพราะว่า มันน่าจะง่ายตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษาเองตั้งแต่เรียนจบมามาเป็นครูด้านการแสดงมาเป็นอาจารย์ประจำจนถึงวันนี้นะคะก็ได้ยินมาโดยตลอดเลยว่าศิลปะการแสดงน่าจะง่าย <laughs> ก็อยากให้เพื่อนร่วมวงการมามาช่วยพิมพ์ข้างข้างในคอมเมนต์ว่ามันง่ายจริงไหมส่วนตัวคิดว่าไม่ว่าสาขาอะไรอ่ะเราไม่สามารถไปปรามาสได้เลยว่ามันน่าจะง่ายมันจะมีจุดท้าทายชนเพดานอยู่แล้วในทุกสาขาเพียงแต่ว่า มันง่ายเพราะเพราะเราอินเพราะเรามี passion เพราะเราชนความยากแล้วเรามันยังมีแรงสู้มันยังมีแบบไฟที่จะลุกขึ้นมาว่าเอาซีเดี๋ยวจะลุยอีกเดี๋ยวจะทำอีกมันบงใช่ไหมวันนี้เอาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่อะไรประมาณนั้นน่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันอยู่ด้วยได้ มันยังมีไฟฝันมันยังมีแรงทำอะไรอย่างนั้นแต่มันก็มีจุดที่ยากซึ่งแต่ละคนก็ถ้าไปเจอแนวทางที่ไม่ถนัดมันก็ยากแล้วอะส่วนตัวครูลี่อะร่างกายปวกเปียกพอต้องไปเรียนแพนโทไมม์หรือว่าละครใบ้อะโดนสอบซ่อมโอ้โหเกิดมาไม่คือเรียนแบบ realistic อะ acting ปกตินี่คือเลิศเลอเลิศเลอ A A เท่านั้น A ตลอดเงี้ยมันทำให้อีโก้เราพองอยู่เหมือนกันแต่พอไปเจอแพนโทไมม์อะไรที่ต้องใช้ร่างกาย physical theater ง่อยเรามันง่อยเรามันเด็กเรียนเด็กติวกวดวิชามาก่อนร่างกายเราไม่ค่อยได้ขยับเจอเข้าไปหน่อย <laughs> สอบซ่อมเลยสอบตก มันก็ช่วยตบอีโก้เราลงมาหน่อยมันก็ดีเหมือนกันแหละพอมองย้อนกลับไปแต่ตอนนั้นร้องไห้นะบอกก่อน <laughs> ก็เป็นปกติของวัยรุ่นใช่ไหมว่าสอบตกอ่ะมันก็เสียใจมันอินไงมันก็เลยมีแรงที่จะแก้ไขมีแรงไปสอบซ่อมอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ยังจำที่ครูแพทอาจารย์ปริชาติจึงวิวัฒนาพรเนี่ยเป็นแม่ที่แบบตัดสายสะดือมาเลยนะคะแกบอกอยู่เสมอว่าในฐานะนักแสดงอ่ะเราต้องแคร์ผู้ชมผู้ชมเนี่ยทำอะไรบ้างผู้ชมเนี่ยซื้อตั๋วตั๋วการแสดงเดี๋ยวนี้วันนี้เนี่ยก็ราคาสูงมากเพราะว่ามันมีต้นทุนมากมายเหลือเกินพอเราเข้าไปทำจริงๆอ่ะต้นทุนมันสูงมากในการทำศิลปะการแสดงแบบแบบสดอ่ะการแสดงสดครั้งหนึ่งแล้วเขาสละเวลาอีกนะจ่ายเงินไม่พอยังต้องสละเวลาเตรียมตัวออกจากบ้านการเดินทางในกรุงเทพเรารู้อยู่แล้ว <laughs> ว่ามันต้องเตรียมตัวขนาดไหนแล้วจะไปดูการแสดงครั้งหนึ่งก็ต้องแต่งตัวนิดนึงนะมันจะไปแบบเซอร์ๆอย่างงี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเขาก็สละเวลาเต็มที่เพื่อที่จะมาดูการแสดงของเราดังนั้นในฐานะคนสร้างงานน่ะก็ต้องเต็มที่กับเขาด้วยเคารพผู้ชม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำงานสุกเอาเผากินไม่ทำงานแบบเกลื่อนกลาดที่จะมาเสียเวลาของเขาและเสียเงินของเขาดังนั้นก็ต้องแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะตั้งแต่การซ้อมการเตรียมตัวการทุกอย่างอะทุกจุดนะคะซึ่งณวันนี้ ผลงานของน้องๆด้านศิลปะการแสดงที่จบตรงกันมาเนี่ยที่เห็นโลดแล่นกันอยู่ในวงการเนี่ยครูลี่บอกเลยว่าเด็กรุ่นใหม่เก่งกว่ารุ่นครูลี่เยอะมากในเชิงทักษะความสามารถเก่งจริงๆเพราะส่วนหนึ่งคือเขาได้เห็นตั้งแต่เด็กๆเขาได้มีประสบการณ์ได้ดูตั้งแต่เด็กๆเขารู้จักศาสตร์นี้จริงๆตั้งแต่ก่อนเขาจะเริ่มก้าวเข้ามาเรียนหรือก้าวเข้ามาทำงานดังนั้นเนี่ยเขาสั่งสมไอ้พวกนี้มันเป็น skill ไงมันเป็นทักษะถ้าเริ่มเร็วมันก็แบบ เข้มเร็วอ่ะมันก็เก่งเร็วนะคะแล้วก็ทำงานกันอย่างเอาจริงเอาจังด้วยนะไม่ว่าจะทางงานสร้างสรรค์หรือทางงานจัดการนะเก่งกันมากจริงๆกลับไปช่วยทำการแสดงให้น้องๆรุ่นหลังๆที่ที่ทำงานส่งอาจารย์เนี่ยก็แบบโอ้เขา manage เวลาเขานัดเป็นนัดเขาแบบโอ้โหรุ่นเราเนี่ย กะโลโทเทมากดิฉันบอกเลยเอาวัยรุ่นยุค สองพัน มาขายเอาตัวเองเนี่ยการ manage เวลาซ้อมละครก็สายกว่าจะเปิดโรงละครเล่นก็เลทอะไรอย่างเงี้ยนะคะการจัดการวันนั้นคือแย่มากแต่ว่าณวันนี้เก่งกันมากยอมรับเลยนะคะก็ขอให้สนุกกับเส้นทางที่เลือกสำหรับใครที่จะมุ่งนะใครมุ่งอย่างครูมุ่งเลยแล้วยุคนี้เขาทำพอร์ตเธอ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด เธอไม่ต้องจำกัดว่าจะต้องเป็นศิลปะการแสดงเท่านั้นด้วยแต่ควรจะต้องมีเข้าใจไหมเธอจะมาสาขานี้เธอก็ต้องมีบ้างอ่ะเธอต้องไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้มีการทำการแสดงบ้างอ่ะของที่โรงเรียนก็ไม่ติดนะเธองานละครวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษเธอเอามาใส่ให้หมดงานอื่นๆด้วยให้อาจารย์เขาเห็นด้วยว่าฉันก็ไม่ได้มุ่งอันนี้อันเดียวฉันก็มีจิตอาสาฉันก็ไปเป็นกรรมการนักเรียนทำนั้นทำนี้เธอก็ใส่มาจริงๆยุคนี้มันมีไลฟ์สไตล์อื่นๆอีกนะก็ใส่มาเถอะอ่ะถ้าใครมหกช่วยไม่ได้แล้วแต่ถ้าใครมัธยมก่อนหน้านี้เธอก็ทำเกรดด้วยเพราะว่าอะไรเกรดเป็นตัวสะท้อนว่าเรารับผิดชอบกับชีวิตเราหน้าที่ในฐานะนักเรียนเราขนาดไหนเขาดูเขาดูนิดนึงการแบบตกหล่นเรื่องเกรดอะไรมันก็สะท้อนความรับผิดชอบเขาดูนะเอาจริงไม่ได้มาขู่ใครที่ยังมีเวลาเตรียมตัวก็ทำเกรดไปด้วยทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะนักเรียนให้ดีนะคะคนส่งพอร์ตก็ส่งไปคนจะสอบตรงก็เตรียมตัวนะคะหาข้อมูลอุ้ยทุกวันนี้หนังสือด้านศิลปะการแสดงภาษาไทยนะมีเยอะแยะมากมายนะทุกมอที่เปิดสอนสาขานี้นะคะเขาก็ผลิตตำราผลิตหนังสืออะไรออกมามากมายแล้วก็เอาตัวเองไปดูไปเห็นกับตาไปดูละครให้หลากหลายทั้งโรงละครใหญ่โรงละครเล็กนะคะไปดูจบก็เดินไปคุยกับพี่เขาได้พวกพี่ที่เขาทำเป็นอาชีพแบบไปคุยเลยว่าวิถีชีวิตเขาเป็นยังไงเขาต้องวางแผนการใช้ชีวิตยังไงรายได้มันเป็นยังไงอะไรแบบนี้คุยกับเขาไปเลยนะคะหลังจากดูละครจบทั้งโรงเล็กโรงใหญ่ถ้ามีโอกาสเชื่อมส่วนใหญ่โรงเล็กอะได้คุยหมดแหละเพราะเขาจะออกมาส่งเฮ้ thank you สวัสดีอะไรอย่างนี้ก็คุยไปเลยค่ะหลายคนจะกลัวตกงานนะอย่าไปกลัว ถ้าเรามีความสามารถเดี๋ยวมันจะมีทางให้เราไปต่อ เชื่อพี่ ไม่งั้นพี่จะนั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไง อืม ขอให้โชคดีจ้ะ